สวัสดีจ้า วันนี้เราจะออกเดินทางไปท่องเที่ยวทะเลกันนะ เราอยู่กับตัวอะไรบ้างเอ่ยน้องๆรู้จักกันไหมนะ มาดูเลยทีละตัว จระเข้ crocodile จระเข้ crocodile crocodile จะไปเที่ยวทะเล ไปเลย ไปขึ้นรถดำเลย ชุ่ม โอ้โห zebra ม้าลาย พี่ม้าลายก็จะไปเที่ยวทะเลเหมือนกันขึ้นรถดำเลย Frog กบ Frog กบ กบอบอบกบอบอบกบอบอบ Elephant ช้าง elephant ช้าง ช้างน้อยนะ ตัวนี้น่ารักมากเลย Cow วัว Cow วัว ไปเลย ไปขึ้นรถดำเลย เออจะไปเที่ยวทะเลกันนะ Buffalo Buffalo ควาย Buffalo ควาย ขึ้นรถดำอีกตัว Dinosaur โห ตัวนี้คอยาวมากเลย Dinosaur ไดโนเสาร์ มีน้ำไหลด้วย มีทางน้ำไหลด้วย ตัวนี้ก็ dinosaur เหมือนกัน ทั้งสองตัวเป็นสายพันธุ์กินพืชนะจ๊ะ Orange สีส้ม Red สีแดง และตัวสุดท้าย Lion สิงโต bye bye ไปเลย รถดำพี่รถดำไปเลยจ้า ไปเลย ไปเที่ยวทะเลเลย bye bye.